ข้อที่สามสิบเก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เพราะไม่ตั้งกามสัง เพราะไม่ตั้งกามสังโยชน์ไว้โดยประการทั้งปวง เหตุสละทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์เกิดในอดีตและทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์เกิดอนาคตเสียได้ และเพราะก้าวล่วงปีติอันเกิดแก่วิเวก ก้าวล่วงสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิสได้ ย่อมเข้าถึงเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่อยู่ ด้วยสำคัญว่าเรากำลังเข้าถึงสิ่งที่ดีปราณีต คืออทุกขมสุขเวทนาอยู่ เวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่นั้นของเธอย่อมดับไปได้ เพราะเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ดับ ย่อมเกิดสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิส เพราะสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิสดับ ย่อมเกิดเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ เปรียบเหมือนร่มเงา ณ ที่แห่งใด แดดย่อมแผ่ไปยังที่แห่งนั้น แดด ณ ที่แห่งใด ร่มเงาก็ย่อมแผ่ไปยังที่แห่งนั้นฉันใด ฉันนั้นเหมือนกันแล เพราะเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ดับ ย่อมเกิดสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิส เพราะสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิสดับ ย่อมเกิดเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตย่อมทราบเรื่องนี้ดี ท่านสมณะหรือพราหมณ์นี้แล เพราะไม่ตั้งกามสังโยชน์ไว้โดยประการทั้งปวง เหตุสละทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์เกิดอดีตและทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์เกิดอนาคตเสียได้ และเพราะก้าวล่วงปีติอันเกิดแก่วิเวก ก้าวล่วงสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิสได้ ย่อมเข้าถึงเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่อยู่ ด้วยเหตุสำคัญว่า ด้วยสำคัญว่าเรากำลังเข้าถึงสิ่งที่ดี ปราณีต คืออทุกขมสุขเวทนาอยู่ เวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่นั้นของเธอย่อมดับไปได้ เพราะเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ดับ ย่อมเกิดสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิส เพราะสุขเสมือนปราศจากอามิสดับ ย่อมเกิดเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ เลี่ยงเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ดังนี้นั้น อันปัจจัยปรุงแต่งเป็นของหยาบ และว่าความและความหยาบของสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งมีอยู่ ตถาคตทราบว่าสิ่งนี้ยังมีอยู่ จึงเห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งนั้น เป็นไปล่วงสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งนั้น ข้อที่สี่สิบดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แก่สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เพราะไม่ตั้งกามสังโยชน์ไว้โดยประการทั้งปวง เหตุสละทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์เกิดอดีตและทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์เกิดอนาคตเสียได้ และเพราะก้าวล่วงปีติอันเกิดแก่วิเวก ก้าวล่วงสุขอย่างเหมือนปราศจากอามิส ก้าวล่วงเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่ สุขก็มิใช่ได้ ย่อมเล็งเห็นตัวเองว่าเป็นผู้สงบแล้ว เป็นผู้ดับแล้ว เป็นผู้ไม่มีอุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตย่อมทราบเรื่องนี้ดี ท่านสมณะหรือพราหมณ์นี้แล เพราะไม่ตั้งกามสังโยชน์ไว้โดยประการทั้งปวง เหตุสละทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีต และทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคตเสียได้ เพราะก้าวล่วงปีติอันเกิดแก่วิเวก ก้าวล่วงสุขจะเหมือนปราศจากอามิส ก้าวล่วงเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่สุขก็มิใช่ได้ ย่อมเล็งเห็นตัวเองว่าเป็นผู้สงบแล้ว เป็นผู้ดับแล้ว เป็นผู้ไม่มีอุปาทาน ท่านผู้นี้ย่อมกล่าวยืนยันปฏิปทาที่ให้สำเร็จนิพพานอย่างเดียวโดยแท้ แต่ก็ท่านสมณะหรือพราหมณ์นี้ เมื่อถือมั่นทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีต ก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ หรือเมื่อถือมั่นทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคต ก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ หรือเมื่อถือมั่นกามสังโยชน์ก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ หรือเมื่อถือมั่นปีติอันเกิดแก่วิเวกก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ หรือเมื่อถือมั่นสุขจะเหมือนปราศจากอามิส ก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ หรือเมื่อถือถือมั่นเวทนาอันเป็นทุกข์ก็มิใช่สุขก็มิใช่ ก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ และแม้ข้อที่ท่านผู้นี้เล็งเห็นตัวเองว่าเป็นผู้สงบแล้ว เป็นผู้ดับแล้ว เป็นผู้ไม่มีอุปาทานนั้น บัณฑิตก็เรียกว่าอุปาทาน ของท่านสมณพราหมณ์นี้ เรียกอุปาทานอย่างนี้นั้น อันปัจจัยปรุงแต่งเป็นของหยาบ และความดับของสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งมีอยู่ ตถาคตทราบว่าสิ่งนี้ยังมีอยู่ จึงเห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งนั้น เป็นไปล่วงสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งนั้น ข้อที่สี่สิบเอ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บทอันประเสริฐสงบไม่มีบทอื่นยิ่งกว่า ที่ตถาคตตรัสรู้เองด้วยปัญญาอันยิ่งนี้แล คือความรู้เหตุเกิด เหตุดับ คุณ โทษ และอุบายเป็นเครื่องออกไปจาก และอุบายเป็นเครื่องออกไปแห่งผัสสะทั้งหกตามความเป็นจริง แล้วหลุดพ้นได้ด้วยไม่ถือมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บทอันประเสริฐสงบไม่มีบทอื่นยิ่งกว่านี้นั้น คือความรู้เหตุเกิด เหตุดับ คุณ โทษ และอุบายเป็นเครื่องออกไปแห่งผัสสายตนะทั้งหกตามความเป็นจริง แล้วหลุดพ้นได้ด้วยไม่ถือมั่น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระภาษิตนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นต่างชื่นชมยินดี พระภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล จบปัจ ปัจจัตยะอยู่ที่สอง พระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎ เล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่สามสิบแปดข้อที่ยี่สิบแปด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่มที่สิบสี่หน้าที่ยี่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐเล่มที่สิบสี่หน้าที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบแปด พระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่สิบสี่หน้าที่ยี่สิบ ข้อที่ยี่สิบแปด อนุโมทนาสาธุ